กับผม พันเอก ณฑี ทิมเสน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่ของพี่ปุ๊ประดิษฐ์นะครับ แต่นี่เป็นแบบสำเร็จ
รอยลูกน้องที่ยิงใส่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่
ก็จะได้ตรงที่แบงค์อยู่
จุดเข้าก็นั่นแหละ จุดพักอะ ไอ้กระท่อมลุงนั่นแหละ
เพื่อที่จะไล่ติดตามบริเวณช่องผาหมีแตกจากด้านบนลงมาครับ แล้วก็เมื่อเวลา 23:00 ครับ ได้พบกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวครับ จึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นครับ แต่บุคคลดังกล่าวเนี่ยใช้อาวุธไม่ทราบชนิดครับ ยิงใส่เรา จึงเกิดการปะทะประมาณ 5 นาทีครับ ครับ ของเราใช้เป็นอาวุธซาโว 5.56 ครับ
โอเคครับ คือหมู่บ้าน บริเวณหมู่บ้านป่ายางผาแตก
ครับ
อันนี้นะ ช่องทางผาหมีก็อยู่ข้างบนเนี่ยนะ
ครับ ทดสอบเม็ดเดียวนะครับ แป๊บเดียวครับ ขึ้นละนะครับ ครับ สีน้ำตาลเข้มละนะครับ ครับ นี่ครับ ยาบ้าล็อตนี้ครับ 999 นะครับ 999 จีนอยู่ข้างบนครับ นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์บางอย่างนะครับ ที่ติดอยู่ตาม ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่านะครับ กองกำลังผาเมืองเราพยายามที่จะสกัดกั้นยาเสพติดมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ เราทำเข้มข้นมาโดยตลอดนะครับ ช่วงสงกรานต์เราก็ไม่ได้หยุดกัน ไม่ได้หยุดกัน ปรากฏว่าในช่วงสงกรานต์ไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่ค่อยเข้า ก็มาได้รับข่าวสารหลังจากสงกรานต์แล้วว่าจะมียาเข้าครับ เราก็จัดกำลังออกทำงานกัน จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ครับ เวลาประมาณสัก 5 ทุ่มครับ ณ จุดตรงนี้นะครับ ก็เกิดการปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดนะครับ ประมาณ 5 ถึง 7 คนนะครับ ที่กำลังลำเลียงยาเสพติดลงมา พอเราเจอเราก็ให้เขาหยุด ก็ทำการตรวจค้น เขาก็ยิงใส่เรานะครับ ก็เกิดการปะทะกันนานประมาณ 5 นาทีครับ มีรอยกระสุนอยู่ตามต้นไม้ต่างๆ หลายแห่งครับ ก็ ในส่วนของกลุ่มขบวนการนะครับ สามารถหลบหนีไปได้นะครับ ย้อนกลับไปฝั่งเมียนมา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 300-400 เมตรนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ห่างไปนิดเดียวนะครับ ซึ่งการทำงานที่ได้ผลเมื่อคืนนี้นะครับ กำลังของเราหลังจากปะทะแล้วก็คุมพื้นที่ไว้นะครับ ตอนเช้าก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่ ก็พบเป้อยู่สี่เป้นะครับ เป็นเป้ยาเสพติดทั้งหมดนะครับ เป็นยาบ้านะครับ ว่าเมื่อมาตรวจนับกันแล้วก็ประมาณเป้ละ 120,000 เม็ดครับ รวมทั้งหมดก็ 480,000 เม็ดครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งครับ